ก็คือจะมีตัวนี้เป็นปลั๊กของ ฉุกเฉินนะครับ กรณีลูกกุญแจหาย อันนี้ทำเพิ่มนะครับ จากที่เสียบ ตัวปลั๊กนี้แล้วนะครับเราก็ไปช็อตที่ขั้วบวก กดหนึ่งทีปุ๊บ แล้วเปลี่ยนรีโมทเดิม สวัสดีครับ วันนี้ จะมาโปรแกรมรีโมท Scoopy i นะครับ คือจะทำเพิ่มหนึ่งดอกเป็นลูกตัวนี้ครับ เป็นของ โมเดลของรถยนต์นะครับ ตัวนี้กุญแจเดิม อันนี้ผมปิดเสียงอยู่ โอเค จะมาเพิ่มดอกกุญแจกันนะครับ เปิดเบาะก่อน เบาะก็จะรกๆหน่อย ตัวนี้เป็น Scoopy รุ่นแรกนะครับ โอเค แล้วต้องมีสายช็อตที่ขั้วบวก ตัวนี้เนี่ย นี่เป็นปลั๊ก ก็คือทำ <coughs> มาไว้ ก็คือจะมีตัวนี้เป็นปลั๊กของ ฉุกเฉินนะครับ กรณีลูกกุญแจหาย อันนี้ทำเพิ่มนะครับ หลังจากที่เสียบ ตัวปลั๊กนี้แล้วนะครับเราก็ไปช็อตที่ขั้วบวก คือเหมือนรถ ทั่วไปนะครับ ที่เป็น Smart Key โอเค นี่นะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้น รีโมทสีเขียวอยู่ ตอนนี้ เป็นโหมดสีเขียวก็คือเป็นไฟกระพริบเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระพริบช้านี่ก็คือเป็น โหมดสีแดงนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บ แล้วเปลี่ยนรีโมทเดิม สีแดง ตัวนี้เป็นสีเขียว โอเค สังเกตไฟตัวนี้นะครับ กระพริบ4ครั้ง ถ้ากระพริบ3ครั้ง แล้วไปกระพริบครั้งที่4ก็คือไม่ได้นะครับ แต่ถ้ากระพริบ4ครั้งรัวๆแบบนี้ก็คือ รีโมทเข้าไปอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิด ต่อไป แล้วก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออก ไฟก็จะดับ โอเค ตอนนี้รีโมท เป็นสีแดง ตัวนี้สีเขียว เรามากด นี่ โอเค ใช้ได้ กดตัวนี้ก็ได้นะครับ คือผมปรับให้เป็นสวิตช์เหมือนกับ Scoopy ตัวใหม่ เดี๋ยวจะเอารีโมท ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ทำขึ้นมานะครับ น่าจะทำขายเร็วๆนี้นะครับ เอาไปติดตั้งกับรถ ทั่วไปนี่นะครับ รีโมทอยู่นู่นนะครับ กดปุ่ม สตาร์ท ปิด กันขโมย เสียงดังมาก ตรงนี้หารถนะครับ โอเค ใช้ได้ครบ